ถ้าคุณชอบฟังเรื่องผี เรื่องลี้ลับ เรื่องหลอนๆ ไม่ควรพลาดกับเรื่องนี้ครับ คลิปนี้ขอขอบคุณ Flame Hair Tonic ลดผมร่วง ผมบาง เจ้าของเดียวกันกับเฟิร์มเซรั่ม ถ้าสนใจ add ไลน์ @firm ไปหลอนกันครับ สายต่อไปสายที่ 6 ในค่ำคืนนี้เป็นสายของน้องพัดหมอผี แล้วก็ตอนนี้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับพัด
สวัสดีครับ
สวัสดีโอ้ยเสียงเหมือนนอนไปแล้วหรือเปล่าเอ่ย
หลับเป็นนิดนึง
โอ้ยโทษทีเดี๋ยวนะ วันนี้อยู่ไหน
อยู่สุพรรณ
นั่นไง พรุ่งนี้ไหว้ครูพ่อพลเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เสียดายไม่ได้ไป
มาไหว้ครูพ่อ โอ้โหเหรอพี่
โอ้ใช่พรุ่งนี้ไม่ได้ไปอะสิ
มีพรุ่งนี้กับมะรืน
โอ้ติดเสาร์อาทิตย์เลยอ่ะ
มีอีก 2 วัน ใช่ครับเพราะว่าจะมีพานใหญ่ พรุ่งนี้แล้วก็มะรืนเป็นพานเล็ก
ครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
เรื่องนี้ผ่านมาไม่ถึง2 อาทิตย์ นะครับแล้วก็ตั้งชื่อเรื่องว่ากู่สายดำมันเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ไม่ถึง2 เดือนใช่ คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมไม่ได้ประสบพบเจอกับตัวเองต้องบอกงี้ก่อน เพราะว่า คนที่ประสบพบเจอเนี่ยพอดีเขามาถามผม ตอนที่เจ้าของเรื่องหรือคนที่ประสบ สิ่งเนี้ย
อืม
เขาตายไปแล้วเสียไปแล้ว
ครับ
แค่เพียงแต่บอกว่าจะพามาหาแต่ไม่ทันคือเสียก่อน
อืม
นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ย พอเสียไปแล้วเขาก็เลย มีบางสิ่งบางอย่าง ถ่ายรูปเอามาให้ผมดู
ครับ
ว่ารู้จักไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะฮะก็เดี๋ยวผม เล่าแต่ต้นให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาพูดทีหลังว่ามันคืออะไร
ได้ครับ
นะครับ ก็มีต้องบอกว่ามีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งก็แล้วกันอายุราวๆสัก40 กว่าละ เขาก็ทำงานเกี่ยวกับ เงินเนี่ยพี่
อืม
เกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับ การนำเข้าเงินจากต่างประเทศอะไรไปลักษณะเนี้ยนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยก็ มีอยู่งานหนึ่งเอาเงินเนี่ยมันจำนวนเงินค่อนข้างมาก นะครับก็ เลยใช้ทีมงานหลายคน ทีนี้เนี่ยพี่คนนี้นะก็เป็นคนค่อนข้างที่จะตรงนะจะไม่ค่อยชอบที่จะซิกแซกไม่ค่อยชอบที่จะ ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเท่าไหร่
อืม
ทีนี้ด้วยความที่ว่าเงินเนี่ยมันเยอะพอมีคนหลายคนมาทำงานด้วยกันเนี่ย เขาก็เหมือนลักษณะว่า มีคนที่จะ ทำการยักยอก
ครับ
ซึ่ง ก็มาชวนพี่คนนี้ว่าให้ทำเอาด้วยกันไหมอะไรเงี้ย ซึ่งพี่คนนี้ก็แบบว่าไม่เอา
อืม
เพราะว่ายังไงก็จะต้องผ่านพี่คนนี้ก่อนถึงจะสามารถที่จะ ทำงานต่อได้ให้เงินเอาเงินเข้าเงินออกได้อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
พี่คนนี้ก็บอกว่าไม่ทำยังไงก็ไม่ทำ เขาก็เวียนมาชวนหลายครั้งแล้ว พี่คนนี้ก็ปฏิเสธทุกครั้งเลยเพราะหลังจากนั้นเนี่ยคนคนนี้ก็พูดก่อนจะเกิดเหตุต่างๆก็ได้พูดขึ้นมาว่า
เออ
ถ้าเกิดว่า ชวนดีๆแล้วไม่ทำอ่ะ ระวังจะอยู่มาเป็นสุขนะ
อืม
พูดอย่างนี้ผมพี่คนนี้ก็แบบ ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกว่างานเนี้ยยังไงต้องผ่านเขาถ้าไม่ผ่านเขาเนี่ยมันไม่สามารถจะทำได้ มันต้องใช้ลายเซ็นเขา ถ้าเกิดเขาไม่เอาสักอย่างใครจะมาทำได้อะไรแบบนี้นะ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ย ก็เกิดเรื่องก่อนคือ อยู่ในบ้าน นะครับ ลูกของพี่คนเนี้ย ก็เหมือนแบบ อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวออกมา
ครับ
มายืนเหมือนลักษณะว่ายืนเป่าผมเป่าอะไรอยู่ที่หน้า โต๊ะเครื่องแป้งอะพี่
อืม
แล้ว อันนี้คือเราเขาเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่าจู่ๆกระจกของโต๊ะเครื่องแป้งมันแตก
ครับ
มันแตกแล้ว ไอ้กระจกที่มันแตกอะมัน กระเด็นเหรอ เหมือนมันลานแล้วมันแตกแล้วก็กระเด็นได้ไอ้เศษของกระจกมันอะ มันก็มา บาดเอาที่ข้อมือ
อืม
บาดที่ข้อมือค่อนข้างลึกนะก็ถึงเส้นเลือดอะ
ครับ
ทำให้ ลูกแกเนี่ยเข้าโรงพยาบาลถึงกับ ก็หนักอะเพราะว่ามันบาดเอาเส้นเลือดใหญ่อะไรเงี้ยนะ
อืม
เกิดจะถึงกับเสียชีวิตนะแต่ทีนี้เนี่ยพอ ลูกของพี่เขาเนี่ย พูดให้แม่ฟังว่าก่อนที่เขาจะ กระจกจะแตกเนี่ย เขาเห็นเป็นลักษณะเหมือนลมพายุอ่ะ
ครับ
มันหมุนอยู่บน ที่นอน
อา
แล้วก็พุ่งมาตรงบริเวณที่เป็น กระจกของโต๊ะเครื่องแป้งที่เขานั่งอยู่ แล้วมันก็แตก
ครับ
กระแทกแล้วก็แตก แล้วไอตัวกระจกมันก็เลยมาบาด ซึ่งแม่ก็คิดว่าคงจะ ตาฝาดหรืออะไรเงี้ยหรือเปล่าก็ไม่ได้ เคยไม่ได้อะไรถือว่าเป็นอุบัติเหตุไปก็แล้วกัน พอหลังจากนั้นปุ๊บ บ้านเนี่ยก็จะเหลือแต่ตัวพี่เขา ซึ่งตัวพี่เขาเนี่ยก็จะมีการเลี้ยง สุนัขกันนะพี่ หมาตัวเล็กๆหมาพันธุ์เล็กนะครับพี่
อืม
อยู่ในบ้าน ก็เหลือแต่คนกับหมาอยู่ด้วยกัน เขาก็บอกว่าเขาก็นั่งกินข้าวกินอะไรของเขาปกติเนี่ยไอ้หมาเขาเนี่ยก็จะวิ่งเล่นอยู่ในบ้านหมาเล็กเหมือนคล้ายๆปอมเหมือนคล้ายอะไรเงี้ยนะพี่นะ
ครับ
ก็เห็นกับตาเลยว่า หมามันวิ่งวิ่งอยู่อะ มันก็เป็นลักษณะเหมือน ที่เคยเห็นก็ได้อะไร ลมบ้าหมูเล็กๆไหม
อื
เวลาเราไปเดินแล้วมันหมุนขึ้นมาอะไรเงี้ย
มๆๆๆ อืม
เขาบอกอยู่ๆก็มีไอ้ลมบ้าหมูเนี่ย มันปรากฏขึ้นในบ้าน แล้วก็ วิ่งเข้าใส่หมา
อืม
วิ่งเข้าใส่หมาแกแล้ว หมามันก็เหมือนกับ มันกระเด็นนะกระแทกกับ ผนังของบ้าน
ครับ
คือหมาถึงกับตายเลยเพราะหมามันหมาเล็กอะ ตายเลยแกก็บอกว่าแกเห็นกับตาเลยว่ามันเป็นเหมือนกับพายุหมุนขึ้นมา
แล้ว
จาก
หมาตายเลยเหรอครับ
ตายฮะคือมันกระแทกวิ่งกระแทกแล้วหมามันกระเด็น
อ้อ
กระเด็นขึ้นไปเหมือนคนจับคนเหวี่ยงอย่างเงี้ย
อ้อ
ก็ตาย หมาตาย ทีนี้แกก็บอกว่าแกเห็นเลยครั้งแรกที่ลูกเขาแกพูดให้ฟังแกไม่เชื่อ อาจจะตาฝาดหรืออะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแกเห็นเลยว่ามันเกิดขึ้น หลังจากนั้นเนี่ย พอหมาตายเนี่ยคนคนนี้ ไม่นานคนคนนี้ก็เข้ามาหาอีก
อืม
แล้วชวนทำนองเดิมอีกว่าช่วยทำไหมพี่อะไรเงี้ยทำไหม ซึ่งทางพี่เขาเนี่ยก็ยังปฏิเสธว่าไม่ทำ คนคนนั้นก็เลยพูดประมาณว่าคนข้างๆตัวน่ะไม่เหลือแล้วนะ
ครับ
ถ้าพี่ยังไม่ทำมาคนข้างๆตัวก็ไม่มีใครเหลือ มาคอยดูแลแล้วนะ
อืม
เขาพูดแค่นี้ ซึ่งพี่คนนี้ก็เหมือนแบบเขาบอกว่าเขาเอะใจอะเอะใจแต่ก็ไม่ได้อะไรอะ หลังจากนั้นก็เกิดความแปลกขึ้นก็คือว่าร่างกายแกเนี่ย เริ่มมีความเปลี่ยนแปลง คือขา ข้างเนี่ยอยู่ๆก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะมี แรง ไม่ค่อยจะมีแรง ไม่สามารถที่จะคือนอนแล้วพอตื่นเช้ามันจะก้าวเท้าลงจากที่นอนเนี่ย ขาข้างนึงของเขาเนี่ยมันเหมือนกับมันไม่มีแรงแล้วพอสัมผัสพื้นปุ๊บเนี่ยมันล้มมันเหมือนมันอ่อนแรงไปเลยอ่ะ
อืม
ทีนี้แกก็แบบ ไปหาหมอ ซึ่งหมอก็ไม่สามารถจะระบุสาเหตุได้ ว่า มันเป็นอะไรทำไมมันถึงอ่อนแรงไปเฉยๆแล้วอย่างนั้นเนี่ย
อืม อืม
ไม่มีสาเหตุว่ามันเส้นเลือดมันอุดตันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีนะ แล้วขาข้างนั้นมันก็เริ่มค่อยๆคล้ำขึ้นสีมันคล้ำ
ครับ อืม
แล้วเวลาวันพระวันโกนเนี่ยมันจะปวด แล้วก็คล้ำขึ้นจนสุดท้ายเนี่ยเกิดอาการ อักเสบ จนหมอบอกว่าต้องตัดทิ้งข้างหนึ่ง
อืม
ข้างที่เป็นต้องตัดขาทิ้ง เนื่องจากว่ามันอักเสบแล้วมันบวมช้ำแล้ว
ครับ
ซึ่งพี่คนนี้ก็เลยมันเสียไม่ได้มันถ้าเกิดไม่ตัดก็อาจจะถึงชีวิตอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยตัดขาข้างหนึ่งทิ้ง ก็กลายเป็นคนพิการที่นั่งรถวีลแชร์ <coughs> ขอโทษนะครับ
ครับ
ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย พอกลายเป็นคนพิการที่นั่งรถวีลแชร์แล้วเนี่ย ก็คนคนนี้ก็เวียนมาอีกมาถามอีก มาเหมือนกับมาเกลี้ยกล่อมว่าเนี่ย พี่ก็แบบเป็นมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยทำเธอโอ้โหได้เงินก้อนนี้มาเนี่ย ชีวิตสบายเลยนะไม่ต้องทำงานอีกแล้ว
อืม
ซึ่งพี่คนนี้ก็เขาบอกว่า แล้วมันไม่เหลือใครอยู่ข้างๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ทำเนี่ยมันอยู่ลำบากนะ อะไรเงี้ยซึ่งพี่ก็บอกว่าเขาเอะใจเริ่มเอะใจแล้วก็ มาพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยด้วยเนาะ เขาก็เหมือนกับไม่ยอม แข็งใจว่าไม่ยอม คนคนนั้นก็บอกว่าถ้าไม่ยอมอ่ะ อาจจะไม่เหลือชีวิตแล้วนะพี่
อืม
ชีวิตแต่ไม่เหลือคนข้างๆแล้วก็จะไม่เหลือชีวิตแล้วนะ ซึ่งพี่เขาก็เลยพยายามหาคนแก้ เขารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเยอะ
อืมอืม อืม
ก็ไม่รู้จะทำไงก็หาคนแก้ระหว่างที่หาคนแก้เนี่ยแกก็ ไปทุกที่นะไปหาพระหาอะไรเงี้ย หาหมอหาอะไรก็ปรากฏว่ามันก็3 วันดี4 วันไข้เดี๋ยวดีขึ้นปุ๊บหาอาบน้ำมนต์ปุ๊บดีขึ้นปุ๊บอีกไม่กี่วันเป็นอีกแหละ
ครับ
อีกไม่กี่วันเป็นอีกแล้วจน มาเจออยู่อาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านก็บอกว่าเนี่ยคนรูปร่างลักษณะเนี่ยเขาทำของใส่คุณนะ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวจะ ทำให้เห็น
อืม
ปรากฏว่าก็ กลับมาเขาก็ให้ น้ำมนต์น่ะมาอาบมาอะไรแล้วเขาก็บอกว่าก่อนนอนให้จุดธูปอย่างนี้นะแล้วก็ปักไว้ที่นอกชายคาบ้านแล้วเปิดหน้าต่างทิ้งไว้เดี๋ยวคืนนี้ อาจจะรู้จะเห็น ก็พี่เขาบอกว่าเขา มานอน พอมานอนเนี่ยพี่ก็ ฝันว่าเห็นว่ามี ผู้ชายอายุราวๆสัก60 50 60นั่งทำพิธีอยู่หน้าหิ้งหิ้งหนึ่งพร้อมกับมีหุ่นดินปั้นหุ่นหนึ่งอยู่ข้างหน้า
อืม
แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะก็ใช้มือครับ หักขาหุ่นตัวหนึ่ง
อืมอ๋อ
ก็คือข้างเดียวกับที่แกโดนตัด
เออ
หักขาอะไรเงี้ยแกก็เห็น แกก็ รู้แล้วว่าแบบโดนทำอะไรเงี้ยพอเช้ามาปุ๊บแกรู้แกก็กลับไปหาอาจารย์คนเดียวเพื่อที่จะทำพิธีถอน ในสิ่งที่ตัวเองโดน
อืม
แกก็ทำพิธีนะซึ่งแกบอกว่าเขาก็ดีขึ้นนะจากอาการที่หาสาเหตุไม่ได้เจ็บออดๆแอดๆอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นมาจนเรียกว่าเป็นปกติมาเลยนะ
ครับ
จนเป็นอาทิตย์ละ แกก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้กับ พี่คนหนึ่งที่รู้จักกับผมอะให้แกมาเล่าให้ฟัง
อืม
แล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดแกดีขึ้นแกก็จะแบบ จะมาแบบกลับมาทำงานนะอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้เสร็จเนี่ย ก็ด้วยความชะล่าใจเนาะแกก็เขาก็ให้เหมือนลักษณะของเบี้ยแก้เนี่ยมาพกติดตัว
อืมอืม
เขาบอกว่า <clears throat> วันนั้นเนี่ยแกอยู่บ้าน คนเดียว นะครับแกรู้สึกว่าแก ปกติเบี้ยแก้จะต้องติดตัวตลอดแต่วันนั้นนะแกลืมหรือยังไงเนี่ย ก็ปรากฏว่าอยู่ๆก็รู้สึกว่าหายใจติดขัดพี่
ครับ
หายใจติดขัดหายใจไม่ออกเหนื่อยหอบ แกก็เลยเรียกรถ พยาบาลรถฉุกเฉินมารับไปเพราะว่าหายใจไม่ออกแน่นหน้าอก ก็เรียกรถพยาบาลมารับพอรถพยาบาลมารับไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย หมอก็หาสาเหตุไม่ได้เองว่าทำไมถึงมีอาการของการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
อืม
หาทั้งเอ็กซเรย์ทั้งอะไรต่างๆก็ไม่เจอ
ครับ
มันก็ปกติหมด แกก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าเกิดจากของหรือเกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ นะครับแกก็เลย มาคุยกับพี่คนนี้ว่าพอจะมี หมอที่รู้จักอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า หมอคนที่ว่ารักษาหายมาที่แรกเนี่ย ให้ของมาติดตัวตอนของติดตัวอยู่ก็ดีแต่ตอนเนี้ยเขาลืม แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนเนี้ยติดต่อไม่ได้เลย
อืม
ติดต่อไม่ได้เลยก็ มาปรึกษาพี่คนนี้ซึ่งพี่คนนี้เขาก็เลยมาคุยกับผม
ครับ
ว่า น้องพัดพอจะดูได้ไหมว่าเขาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทักมาหาผมทางไลน์ ผมก็เดี๋ยวพอดีผมมาทางจังหวัดเดี๋ยวกลับไปผมดูให้ผมว่าอย่างเงี้ยนะหรือไม่ก็ถ่ายใบไม้มาเดี๋ยวดูให้เขาแล้วกัน เราก็พูดไปอย่างนี้
ครับ
ก็ได้แค่ผมพูดได้ประมาณวันสองวันนะ
อืม
เพราะว่ามาต่างจังหวัด ก็ปรากฏว่าก็ เงียบไปผมก็คิดว่าคงจะไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรเขาก็ ทักมาอีกทีคือส่งรูปรูปหนึ่งมาให้ผมดู รูปแรกเนี่ยเป็นลักษณะของ ก้อนเลือดยาวๆประมาณเท่านิ้วก้อยอ่ะ
อืม
ยาวๆผมก็มองดูมันอะไรวะอะไรเงี้ยนะ รูปที่สองเนี่ยเขาก็เป็นลักษณะของการเอาไม้เขี่ยให้ผมดู
ครับ
ทีนี้เสร็จผมเขาก็โทรมารู้จักไหมว่ามันคืออะไร
เออ
ผมไม่รู้มันเป็นก้อนเลือดอะไรอ่ะ เขาก็บอกว่าพี่คนเนี้ยเสียแล้วนะ
อุ๊ย
ผมบอกฮะ คนไหนคนที่บอกว่าจะให้ดูให้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าโดนของหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเงี้ย เสียแล้วนะ จะเสียอะไรไวแท้แค่ไม่กี่วันเองผมเพิ่งพูดเรื่องนี้กันแค่วันสองวันเองนะ บอกเสียแล้วตอนนี้อยู่ที่วัด กำลังจะอาบน้ำศพ
เออ
แต่ว่าก่อนที่เขาจะเสียเนี่ยเขาอยู่ที่โรงพยาบาล ก่อนจะไปโรงพยาบาลเนี่ย เขาเล่าย้อนไปถึงตรงที่ว่าเขาแน่นหน้าอกเขาไปโรงพยาบาลหาสาเหตุไม่เจอเขากลับมาที่บ้าน
ครับ ครับ
พอกลับมาได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยแกก็เหนื่อยหอบอีกแล้วแกก็ไอ
อืม
หนักมากไอไอไอจนแล้วไอออกมาเป็นเลือด แล้วก็หอบหนักมากก็ รถ เข้าไปรับเอามาโรงพยาบาลมาถึงโรงพยาบาลหมอก็ทำการตรวจ เช็คต่างๆสิ่งที่แปลกคือปอดมันหายไปข้างหนึ่งพี่นะ
อืม
เขาเอ็กซเรย์มาคือปอดมันหายไปข้างหนึ่ง
อืม
หายไปโดยที่ไม่มีสาเหตุ หมอไม่สามารถจะระบุได้ว่ามันเกิดจากอะไร
ครับ
แล้วแกหอบหนักมากก่อนตายอ่ะ แกไอแล้วแกอ้วก ออกมาเป็นหนอนตัวขนาดประมาณนิ้วก้อยเนี่ย
อื้อฮือ
และเป็นเลือดเหมือนตัวเป็นหนอนเป็นเลือด อันนี้คือมีรูปนะแต่ผมไม่รู้จะเอาขึ้นได้ไหมเพราะว่ามันน่ากลัวอยู่เพราะมันเป็นหนอนน่ะเห็นเป็นหนอนเลยอ่ะเป็นข้อข้อข้อเลย
อ้อๆๆ
เป็นเลือดนะ สองตัวออกมา ทีนี้ ผมก็ อ๋อ ผมก็ดูรูปบอกอ๋อ รู้จักอะไรเงี้ยนะเขาก็บอกว่า ที่แรกอะเขาจะพามาให้ผมอะดู แต่ด้วยความที่แกเป็นเยอะอะ แกก็เลย ไปหาอาจารย์คนเดิมที่ว่าที่เคยรักษาให้นะ
ครับ
อาจารย์คนนี้ก็ทำเหมือนกับทำพิธีรักษาเอาน้ำมนต์ให้กินอะไรให้กิน ก็เหมือนจะดีแต่พอกลับมาบ้านก็เป็นหนัก
อืม
แล้วก็ไม่ทันได้ไปถึงไหนก็ไปโรงพยาบาลก่อนแล้วก็มาเสียชีวิตก่อน เขาบอกว่าอาจารย์คนนี้เหมือนทำพิธีถอนให้แล้วให้น้ำมนต์มาปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่าไปกระตุ้นมัน เขาก็ถามผมว่าปกติเนี่ย จะดูได้ไหมว่ามันโดนอะไรจริงไหม
อืม
ผมก็เลยถามว่าดูที่ศพหน่อยสิที่ศพเนี่ยมีอาการยังไงมั่งมันพอมันเสียไปแล้วเนี่ยมันเหม็นเน่าเหม็นอะไรเลยหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่นะไม่เหม็นเน่าไม่เหม็นอะไรก็ยังปกติแต่ว่าพวก ลักษณะของ เล็บศพปากศพอะไรเงี้ยจะดำคล้ำ ม่วง เพราะว่าเพิ่งเสียแต่เล็บเนี่ยดำหมดเลยอะไรเงี้ยนะ
อืม
ผมว่าอ๋อลักษณะมันเป็นลักษณะคล้ายๆยาสั่งนะ
อืม
คล้ายๆยาสั่งแต่ทีเนี้ยไอ้สิ่งที่อ้วกออกมามันเป็นหนอนซึ่งตอนที่แกบอกว่าแกเจ็บมากที่แกเล่าให้คนข้างๆฟังก่อนที่แกจะเสียนะแกว่าแกเจ็บเหมือนมีอะไรมันมากัดอยู่ที่บริเวณหน้าอกอะ
ครับ
เหมือนมากัด มาชอนมาชัยอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เป็นอาการของหนอนแล้วก็เลยถามว่าแล้วถ้าปกติอ่ะผมเนี่ยพอจะมีความรู้ตรงนี้ไหมผมว่าพอจะมีนะถ้าเจอผมก็ไม่รู้อาจจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าปกติตัวหนอนเนี่ยมันเป็นวิชาหนึ่งของทาง กะเหรี่ยงทาง ชนกลุ่มน้อยนะไอ้วิชาเนี่ยนะ มันคล้ายๆกู่พี่รู้จักกู่ไหมเคยได้ยินไหม
อืมอืม
คือกู่เนี่ยก็คือการจับสัตว์พิษมาไว้รวมกันนะฮะ
ครับ
ก็คือกู่แต่มันจะมีวิชาที่เป็นคล้ายๆเหมือนมีเคยมีหนังมาสร้างเหมือนกันที่เป็นปรปักษ์ต่อกันจะเป็นลักษณะของการเลี้ยงหนอนชนิดหนึ่ง แล้วสามารถที่จะ สั่งให้มันเข้าไปกิน อวัยวะภายในของศัตรูได้หรือของคนได้
อื มอืม
แต่เป็นลักษณะของการส่งด้วยคุณไสย ลักษณะของการส่งด้วยคุณไสยส่งด้วยการของกินคล้ายๆยาสั่ง
ครับ
เหมือนเป็นไข่เป็นอะไรเงี้ยพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันไปฟักใน ฟักตัวในคนที่โดนแล้วเนี่ย ก็จะกินอวัยวะภายใน
อื้อฮืออืม
แล้วก็เสียชีวิต ซึ่งถามว่า ในสิ่งที่ผมตำราที่ผมเคยเรียนเนี่ยของทางล้านนาทางเหนือเขาก็มีวิธีการแก้การทำโดยการที่ถ้าผู้ที่โดนยังเป็นไม่เยอะยังไม่นานเนี่ย ก็อาจจะใช้การเอาผู้ที่โดนกระทำเนี่ยมานอน แล้วก็ใช้ของสดของคาวเนี่ยเช่นเป็นเนื้อเป็นเครื่องในเป็นไข่ก็แล้วแต่นะ เอาวางรอบตัวของผู้ที่ โดนกระทำ
ครับ
แล้วจึงสวดคาถาเรียก ให้ไอ้ตัวหนอนเหล่านี้มันออกมากินของสดของคาว
อืม
ซึ่งตามตำราเก่าแก่ก็บอกว่ามันจะคานออกมาจาก ทวาร ทั้งเก้าอะไรเงี้ย
อื้อฮือครับ
จะคานออกมาตามหูตามอะไรเงี้ยจะคานออกมาแล้วมากินของคาวเหล่านี้ ทำถึง7 วัน ก็จะพ้นจะหมด
ครับ
ก็มีวิธีอย่างนี้เป็นวิธีแก้
อืม
ซึ่งไม่ทัน เพราะว่ามาได้แค่วันสองวันก็มาเจอว่าก็คือเสียไปแล้ว
ครับ อ๋อ
ก็เลยเป็นตัวหนอนตัวประมาณนิ้วก้อยนี่แหละ
ใหญ่นะครับอืมๆ
<coughs> สองตัวใหญ่ เห็นเป็นหนอนเลยเป็นเลือดเลย
ครับ
นั่นแหละก็เลยเฮียคนนี้ก็เลยสลบเสียชีวิต
ครับ
นั่นแหละก็เป็นเรื่องที่ พี่ที่เขามาปรึกษาเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
โอ้โฮกู่สายดำ นะครับวิชาไสยศาสตร์ไสยเวทที่มีแบบมาโอ้โฮตั้งนานแล้วนะ
ครับผม
มีมานานแล้วแล้วก็ อย่างที่พัดไปเจอไปเห็นศพแล้วกันก็คือเหมือนกับปลายนิ้วดำแล้วก็ตามความเชื่อว่าพวกนี้จะโดนของก็คือยาสั่งนั่นเอง
ครับ ครับ ใช่ ใช่
โอ้โฮนั่นแสดงว่าโดนหลายขนานเลยนะน่ะ
ก็อาจจะ ถ้าที่ผมคิดนะอาจจะโดนเป็นลักษณะของกินเข้ามา
อื
เป็นเขาเหมือนเขาสั่งมาอะไรประมาณนี้นะฮะเล็บมันจะดำเหมือนคล้ายๆกับการโดนพิษโดนอะไรก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันโดนยาสั่งก็ลักษณะนี้
มๆๆ ครับ
เล็บดำปากดำอะไรเงี้ยลักษณะนี้เลย
อืม ครับครับ
นั่นแหละก็เป็น เรื่องที่นำมาฝากกันแล้วกัน
ครับนะฮะก็ขอบพระคุณมากๆนะที่โทรมาฝากเรื่องนี้กู่สายดำแล้วก็ได้ความรู้อีกหนึ่งความรู้เกี่ยวกับเรื่องของคุณไสยไสยศาสตร์นั่นเองแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมโดยปกติอันนี้เป็นมอบเป็นความรู้แล้วกัน สำหรับคนที่เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆ
ครับ
ไปต่างที่ต่างถิ่นด้วย นะครับเวลาจะไปที่ไหนสิ่งแรกเลย ปากอย่าเปราะฮะ
อืม
เพราะว่าต่างจังหวัดบางที่เนี่ยปัจจุบันยุคโลกาภิวัตน์ก็จริงแต่ยาสั่งหรืออะไรเงี้ยมันยังมี
ครับ
หนึ่งปากอย่าเปราะอย่าไปท้าทายอย่าไปเก่งต่างที่ต่างถิ่น
อืม
ตายมาเยอะแล้ว
ใช่ๆ
สองถ้ารู้สึกว่า เรารู้สึกกินข้าวต่างที่กินน้ำต่างถิ่นแล้ว รู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว เนี่ย หา งาช้าง ฝนน้ำกินดู
อืม อืม
อันนี้ก็ช่วยได้
ครับ
นะครับเป็นการแก้ ยาสั่งเบื้องต้น
ครับ
นั่นแหละฮะก็มอบเป็นความรู้กันละกัน
ได้เลยครับนะฮะขอบพระคุณมากๆนะครับพัด
ครับผม ครับพี่นัทครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ